บทความข่าว เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 นายคารมพลพระกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ประกาศข่าวดีสำหรับแรงงานไทย ที่กำลังมองหาโอกาสทำงานในเขตบริหารพิเศษ มาเก๊ากับบริษัท MGM Grand Paradise Limited ซึ่งเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจสถานบันเทิง และโรงแรมที่ MGM Macau Building Avenue Dr. Sun Yat-sen N1101 เน มาเก๊า โดยมีตำแหน่งงานทั้งหมด 46 ตำแหน่งเปิดรับสมัคร จากวันที่ 13 ถึง 22 พฤษภาคมที่เว็บไซต์ toea.doe.go.th โดยไม่จำกัดเวลาทุกวัน 24 ชั่วโมง ตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครได้แก่พนักงานบริการลูกค้า 1 ตำแหน่งมีค่าจ้างเดือนละ 18,800 เหรียญมาเก๊า ประมาณ 85,916 บาท ถึงพนักงานยกกระเป๋า 10 ตำแหน่งมีค่าจ้างเดือนละ 11,700 เหรียญมาเก๊า ประมาณ 53,469 บาท โดยยังมีสวัสดิการคุ้มครองเช่นค่าโดยสารเครื่องบินไปกลับเมื่อสิ้นสุดสัญญาจ้างค่าที่พักเดือนละ 500 เหรียญมาเก๊าและอาหารในช่วงเวลาทำงาน นอกจากนี้นายคารมกล่าวว่าบริษัทจะพิจารณาพิเศษ ผู้สมัครที่มีประสบการณ์หรือความสามารถพิเศษ ในด้านที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นความถนัดในการสื่อสารภาษาจีน หรือประสบการณ์การทำงานในสถานที่บริการลูกค้า สำหรับผู้สนใจสามารถยื่นใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ toea.doe.go.th ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 22 พฤษภาคม ซึ่งไม่มีวันหยุด และนายคารมยังเตือนให้ผู้สมัครทุกคนตรวจสอบคุณสมบัติและตำแหน่งงานที่เปิดรับอย่างละเอียดก่อนที่จะยื่นใบสมัคร การรับสมัครงานที่เปิดขึ้นในเขตบริหารพิเศษ มาเก๊าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแรงงานไทย ที่กำลังมองหางานทำในต่างประเทศ โดยมีค่าจ้างและสวัสดิการที่มีคุณภาพเสมอสำหรับผู้ที่ได้รับเลือกไปทำงานที่นี่